ปุ้นยี่สิบห่อ
เหรอ
ใช่
มันมีพอยี่สิบห่อบ่ล่ะลูกไปเบิ่งดู
มีอยู่สามห่อ
เบิ่งอยู่ในกระลังน่ะแม่มันมีพอยี่สิบห่อบ่ไปนับดู
กำลังค่ะพ่อ
นะเอาเอาเอาเออเอาออกมา
เอาเนี่ย
มันมีพอยี่สิบห่อบ่ล่ะลูก
ไม่พอหรอกค่ะพ่อ
นับเบิ่งก็เทียพ่อเลย
ไอ้มานะ
เอาเอานับซอยกัน
ซื้อได้ที่ไหนขายยังไง สั่งได้ทางไหนคะเด็กน้อย
หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สองสิบสาม
สิบสี่
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
สิบแปดห่อเองอยู่บ้านพ่อบ่ได้เอามาพ่อเอามาแค่นี้พ่อเอามาอั่นให้ซูมูมูกินเพื่อนๆกิน
ซื้อที่ไหนขายยังไงคะ
สิบแปดห่อเองค่ะ
นับไหมมันไม่ มันบอกว่าสิบแปดห่อได้น่ะหนู
ปักหมุดเอาดีกว่า
พอค่ะพ่อ
ลูกนับว่าถึงได้น่ะ
เดี๋ยวเอาไป
เอาไหม
หนึ่งสองสามสี่
อ๋อบ่เห็น
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ขนมจีน
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
สิบเจ็ดอันหนึ่ง
ห้า
สี่หกสิบเจ็ด
สิบหก เจ็ด
แล้วอันแล้วอันให้หนูร่วมกันได้หนีไป
เอาเรื่องเถอะครับ
แล้วหนูว่าเอาติ
มาครับพ่อ
หนูเอาไปคนละอัน
ให้แม่ขายดีกว่า
ให้แม่ขายดีกว่า
อยู่บ้านแม่ก็มีอีกเยอะ แม่แม่ใต้เอามาขาย โอเคฟ้าพี่น้องครับ ได้ขายได้ขายอันได้ขายขนมจีน <laughs> ยี่สิบห่อยี่สิบห่อมันมันอันสี่ห่อสี่ห่อต่อหนึ่งร้อยบาท
สั่ง สั่งไว้ค่ะ
หนู
แค่ห่อ
ห่อ ห่อละ
อ่า
ห่อละยี่สิบห้าบาท
ห่อละยี่สิบห้าบาทสี่ห่อร้อยค่ะตอนนี้มีอยู่สิบเจ็ดห่อนะคะ
สี่ห่อร้อย ใช่ค่ะยี่สิบห่อเป็นเท่าไหร่ สิบเจ็ดห่อเป็นเท่าไหร่
ไม่รู้ เดี๋ยว
เอามาคิดเลขก่อน คิดเลข
สี่ห่อเท่าไหร่นะคะพ่อ
ห่อละยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณสิบเจ็ดหืมอยู่ใส่บุญเชียงคิดเลขอะ
เอ๊ะคนดูน่ะ
ยี่สิบห้า
สี่สี่พันเลยนะ เยอะมาก
ยี่สิบห้าคูณ
สี่ร้อยยี่สิบห้าครับ
สี่ร้อยยี่สิบห้าบวกค่าส่งอีกหนึ่งร้อยเป็นห้าร้อย
ห้าร้อยยี่สิบ
ราคายังไงคะสี่ห่อร้อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสี่ห่อหนึ่งร้อยบาท
สี่
พี่น้องครับมื้อนี้มีข่าวดีมามาแจ้งพี่น้อง แม่ฮัก สิตัดชุดให้บอกว่าให้มาวัด วัดใส่วัดขนาดว่าขนาดซ้ำไหนใส่ซ้ำไหนสิส่งไปให้แม่ฮักแม่ฮักเพิ่นสิตัดชุดให้เลิศบ่มีแม่หงแม่ฮักละเด้ เขาวงการได้สามมือ
ได้ยืมใส่น้ำเด้อ
พงละเพิ่นเขาตั้งแต่เป็นเด็กหน่อยซ้ำหน่อยยังบ่ทันมีแม่ฮัก
เต้นได้สามมือก็ได้ไม่หักแล้วเนาะ
<laughs>
สุดยอดค่ะ
เออ เลิศให้ บัตรโตก่อนพี่น้อง เป็นยัง
นะ
เป็นไง
เป็นไงม่วง
ยี่สิบสามชุดยังนี่ชุดลำบอก
ชุดรำ
ไม่ค่ะชุดนักร้อง
ชุดรำหรือเปล่า ชุดอะไรหนู
ชุดนักร้อง
ชุดคอนเสิร์ตค่ะ
โอ้ชุดคอนเสิร์ต
เอยี่สิบสามชุดคอนเสิร์ตเขาเอาอย่างเนี้ยแล้วปะเนี่ย
ก็
อก
ส่วน
อกเอว
เอวยี่
ข้าง
สะโพก
สามแล้วก็สะโพกอะไรกันสะโพกแล้วก็ความสูงบอก
ใช่แล้วก็บอกสัดส่วนส่วนสูงเข้าไปว่าสูงเท่าไหร่
จ้ะ
สามสิบสะโพก
จอสุดกระโปรงยาวเท่าไรกับวัดหัวนะ
อืมสะโพกสามสิบความสูงเท่าไหร่มันได้วัดไหม
ส่วนสูง
เอาว่าหูจักซ่อนสูงเจ้าของ
เออส่วนสูง
อืม
นี่ได้สิวัดได้หรอบัดนี้เอาได้ได้เบิ่งนู้นน่ะ
น่าจะร้อยหกสิบ
เท่าไหร่นะร้อยเท่าไหร่เซน
ดูขาชิดลูก
เท่าไหร่เซนเอาเป็นเซนได้อีกฝั่งหนึ่ง
เอาไหนอะ
ให้ฝั่งนี้
ร้อยประมาณร้อยร้อยห้าสิบเอ็ด
ส่วนสูง
น่ะ
ร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับ ขอบคุณ
เออใส่กันกับใส่กันกับแม่อยู่
ใส่.